ตอนที่ 123 เมื่อคิดถึงตรงนี้ ฉีอ๋องก็รีบพูดปลอบเขาว่า พี่ห้า เช่นนั้นก็ช่างมันเถอะ ท่านก็อย่าได้คิดเล็กคิดน้อยกับนางเลย แค่ผู้หญิงไม่มีเหตุผลคนหนึ่ง ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะฉลาดรู้ความเหมือนชุ่ยเอ๋อกันหมดเสียเมื่อไหร่ล่ะ อยู่หวนเฮาพูดขึ้นว่า ใช่ ชุ่ยเอ๋อฉลาดรู้ความ เจ้าไปบอกนางด้วยล่ะ ว่าเรื่องนี้ให้จบสิ้นเลิกแล้วต่อกันไป หากว่าจากนี้ไปก่อกวนอะไรให้นางรำคาญใจขึ้นมาจริงๆ จนถึงขั้นลงไม้ฟาดหนักๆเข้าไปสักที นี่จะไม่ใช่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด แค่เพิ่งตกน้ำไปไม่พอ ยังจะต้องมาโดนไม้ฟาดเข้าไปอีกหนึ่งดอกหรอกหรือ ไม่คุ้มหรอก ต้องมาบาดหมางมีเรื่องเคืองใจกับผู้หญิงแบบนี้ ช่างไม่คุ้มเลยจริงๆ เขาพูดไป ดวงตาก็กรอกกลิ้งหลุกหลิก จุดรวมสายตากระจัดกระจายออกจากกันโดยไม่รู้ตัว ฉีอ๋องตะลึงงัน พี่ห้า ทำไมข้าถึงรู้สึกว่า ท่านดูจะสนุกเพลิดเพลินกับเรื่องนี้นักล่ะ อยู่หวนเฮาเก็บสายตากลับทันที กรอกตามองบนใส่ หรือจะให้ข้าร้องห่มร้องไห้หรือ คนตั้งมากมายเพียงนี้ จะให้ใครรู้ได้อย่างไรว่าข้าถูกภรรยาทุบตีน่ะ มีเหตุผล เช่นนั้นเรื่องนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะหรือ เห็นแก่สถานะของไม้ปราบผัว อดทนไว้ซะ อยู่หวนเฮาพูดจบ ก็กลับไปหาหยวนชิงหลิง ช่วงนี้เขาไม่สามารถปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้คลาดสายตาได้เลยจริงๆ ทั้งยังเอะอะก็โกรธเคืองคนอื่นอยู่เสมออีกด้วย ยิ่งนานวันก็ยิ่งเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว หยวนชิงหลิงล่ะ อยู่ที่ไหน อยู่หวนเฮากวาดสายตามองหานาง แต่ก็ไม่เห็นนาง นี่เขาแค่เดินออกห่างไปครู่เดียว นางก็หลงทางแล้วหรือ หยวนชิงหลิงถูกองค์หญิงฉางผิง อยู่เหวินหลิง และองค์หญิงเหวินจิ้งพาตัวไปแล้ว สองพี่น้องกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสภาพร่างกายของหวยอ๋อง ดังนั้นหลังจากชีอ๋องเดินตัวอยู่เหวินเฮาไป ทั้งสองก็รีบพาหยวนชิงหลิงไปที่ลานด้านนอก เพื่อสอบถามอาการของหวยอ๋องทันที หยวนชิงหลิงอธิบายอาการโดยคร่าวๆให้ฟัง องค์หญิงเหวินจิ้นพลันถอนหายใจ หวังว่าเขาจะทนจนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ข้าทุกข์ใจจนนอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว หยวนชิงหลิงเห็นว่าเบ้าตาของนางดำคล้ำ ผิวหน้าแห้งกร้าน แสดงให้เห็นว่านางนอนไม่หลับจริงๆ จึงพูดปลอบขวัญให้กำลังใจไปหลายประโยค ในขณะที่กำลังคุยกับองค์หญิงอยู่นั้น ก็ได้เห็นฉู่หมิงชุ่ยเดินเข้ามาใกล้จากระยะสายตา อยู่เหวินหลิงพูดเสียงดังด้วยความรังเกียจ นางมาที่นี่อีกแล้วอย่างนั้นหรือ ครั้งที่แล้วทำไมไม่กดหัวให้นางจมน้ำตายไปซะเลย ต้องมาเห็นนางเสแสร้งทำมารยาสาไถให้รำคาญตาอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าอยู่เหวินหลิงนั้นเป็นเด็กสาวที่จริงใจตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง เวลาคุยกับนางก็พูดจาดีมีมารยาท จึงรู้สึกชอบนางมาก แต่องค์หญิงเหวินจิ้นพลันขมวดคิ้วหมุ่น หลิงเอ๋ออย่าพูดจาเหลวไหล พระชายาฉีก็นับว่ายังเป็นคนไม่เลวอยู่นะ นางมองหยวนชิงหลิง เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งก่อน เจ้าก็ไปกล่าวขอโทษนางเสียเถอะ ข้าจะเป็นสักขีพยานและรับผิดชอบให้เอง เรื่องนี้จะได้จบๆกันไป ดีหรือไม่ หยวนชิงหลิงยกยิ้ม ให้ข้าขอโทษ นางจะรับมันไหวอย่างนั้นหรือ ไม่กลัวฟ้าผ่ากลางหัวหรืออย่างไร นางตกน้ำไม่ได้อย่างไรนั้น ตัวนางเองย่อมรู้ดีแก่ใจที่สุด ประโยคนี้นางจงใจพูดในตอนที่ฉู่หมิงชุ่ยเดินเข้ามาใกล้แล้ว นางไม่สนใจชื่อเสียงอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรทั้งสิ้น แต่เรื่องที่นางไม่ได้ทำ นางไม่มีวันยอมเป็นแพะรับบาปแน่ และนางก็ไม่อยากเห็นฉู่หมิงชุ่ยนั้น แกล้งทำเป็นน่าสงสารน่าเวทนา ทำเป็นไร้เดียงสาให้คนเห็นใจไปทั่วอีกด้วย องค์หญิงเหวินจิ้ง จึงหันไปมองฉู่หมิงชุ่ยด้วยแววตาประหลาด ฉู่หมิงชุ่ยพลันหยุดฝีเท้า หลุบขนตาลง ถอนหายใจเบาๆ แล้วหันหลังเดินกลับไป ด้วยท่าทางที่ปฏิเสธไม่ได้ ไม่แน่ใจ ดูจนใจมากทั้งยังน่าสงสาร และยากจะแก้ตัวไปพร้อมๆกัน อยู่เหวินหลิงโพล่งขึ้นมาตรงๆว่า หากว่าบริสุทธิ์ใจจริง ทำไมถึงไม่หักล้างคำพูดของพี่สะใภ้ห้าล่ะ องค์หญิงเหวินจิ้งไม่ชอบการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงแบบนี้เป็นที่สุด เมื่อเห็นว่าเรื่องราวเริ่มจะดูแปลกๆ นางจึงไม่พูดอะไรอีก เพียงหันหลังแล้วเดินจากไป อยู่เหวินหลิงกลับคว้ามือหยวนชิงหลิงเอาไว้ พลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า พี่สะใภ้ห้า เมื่อครู่นี้ท่านน่าทึ่งมากเลย ถึงกับกล้าพูดใส่หน้านางอย่างนั้นเลยด้วย ทำไมถึงจะไม่กล้าล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้าก็ต่อว่านางด้วยหรอกหรือ หยวนชิงหลิงพูดอย่างนึกขำ ผู้หญิงคนนี้จิตใจชั่วร้ายจะแย่ เสียดายก็แต่พี่ห้ากับเสด็จแม่เท่านั้นแหละที่ต้องมาถูกนางหลอก หยวนชิงหลิงถึงกับอยากรู้ขึ้นมาแทบตายเลยว่า อยู่เหวินหลิงได้ไปเห็นจากที่ไหนกันแน่ ถึงได้รู้ว่านิสัยของฉู่หมิงชุ่ยมีปัญหาร้ายแรงขนาดนั้น แต่อยู่เหวินหลิงกลับพูดว่า พี่สะใภ้ห้ายังต้องยุ่งอยู่กับการรักษาอาการป่วยของพี่หกกระมัง เช่นนั้นข้าไม่รบกวนท่านให้เสียเวลาแล้วดีกว่า หยวนชิงหลิงคว้าแขนของนางหมับ ไม่ยุ่งหรอก เรามาคุยกันถึงธาตุแท้ของฉู่หมิงชุ่ยกันดีกว่า ทั้งสองหาสถานที่เงียบสงบแห่งหนึ่งนั่งลง หยวนชิงหลิงจึงได้รับรู้เรื่องราวความเป็นไปทั้งหมด ที่กลายเป็นความรักความแค้น ระหว่างอยู่เหวินหลิงกับฉู่หมิงชุ่ย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นทุกคนต่างก็คิดว่าอยู่เหวินเห้าจะแต่งฉู่หมิงชุ่ยแน่ ตัวอยู่เหวินหลิงเองก็ชอบพี่สะใภ้ในอนาคตคนนี้มากเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉู่หมิงชุ่ยไปเยี่ยมเสด็จป้าฮองเฮา นางก็มักจะไปน้อมทักทายเสียนเฟยที่ตำหนักด้วย และมักจะมีของติดไม้ติดมือมาให้อยู่เหวินหลิงด้วยไม่เคยขาด จนซื้อใจอยู่เหวินหลิงได้อยู่หมัด ทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าเสียนเฟยและอยู่เหวินเฮา นางก็จะคอยพูดจายกย่องชื่นชมสรรเสริญในความดีของฉู่หมิงชุ่ยอยู่เสมอๆ ครั้งหนึ่ง ฉู่หมิงชุ่ยปักปิ่นลายผีเสื้อหยกขาวด้ามหนึ่งเข้าวัง อยู่เหวินหลิงได้เห็นเข้าก็ชอบมันมาก จึงไปเอ่ยปากขอยืมมาปักบ้างสักครั้ง ฉู่หมิงชุ่ยก็แสดงความใจกว้าง ด้วยการยกปิ่นให้อยู่เหวินหลิงไปตรงๆ อยู่เหวินหลิงดีใจมาก นางถึงขั้นตรงดิ่งกลับไปที่ห้องตัวเองเพื่อลองปักปิ่น พยายามจับคู่กับเสื้อผ้าชุดที่เข้ากันที่สุด แล้วไปหาพี่สาวน้องสาวทั้งหลายเพื่ออวดปิ่นที่ได้รับมา ผลสุดท้ายกลับไปได้ยินฉู่หมิงชุ่ยพูดกับสาวใช้ของนางในอุทยานหลวง สาวใช้ถามนางว่า เพราะเหตุใดนางถึงยกปิ่นหยกขาวล้ำค่าด้ามนั้นให้กับองค์หญิงไป ฉู่หมิงชุ่ยกลับพูดด้วยท่าทางรังเกียจว่า องค์หญิงฉางผินนั้นโลภมาก อยากได้ของคนอื่น นางก็ถือเสียว่าทำบุญให้ขอทานไป ในตอนนั้น อยู่เหวินหลิงนับว่ายังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ จึงพุ่งเข้าไปถามนางตรงๆ จนเกิดเป็นการทะเลาะจนบานปลาย ทั้งเสียนเฟยและอยู่เหวินเฮาต่างก็รู้เรื่องนี้กันหมด ฉู่หมิงชุ่ยกลับร้องห่มร้องไห้ กล่าวหาว่าอยู่เหวินหลิงใส่ร้ายนาง นางไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้นเลย และสาวใช้ของนางผู้นั้น ก็เป็นพยานให้ว่าองค์หญิงเป็นฝ่ายพูดโกหก ด้วยเหตุนี้ อยู่เหวินหลิงจึงถูกเสียนเฟยลงโทษไปยกหนึ่ง ทั้งยังถูกอยู่เหวินเฮาดุด่าสเละเทะไปอีกยกหนึ่ง ผ่านไป2 ปี พอได้พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา อยู่เหวินหลิงก็ยังคงโกรธไม่หาย หากว่านางไม่เต็มใจให้ข้า ข้าก็ไม่มีทางไปบังคับเอามาอยู่แล้ว เสด็จพ่อทรงรักข้าเอ็นดูข้าขนาดไหน ข้าต้องการอะไร มีหรือที่ท่านจะไม่หามาให้ ทำไมจะต้องไปอยากได้ปิ่นปักผมของนางด้วยล่ะ ต่อหน้ายกให้ข้าแล้ว พอลับหลังกลับเอาข้าไปว่าเสียหายแบบนั้น ข้าเป็นถึงองค์หญิง เป็นราชนิกูลสูงศักดิ์ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นแค่ขอทานเพราะน้ำคำของนาง ที่เกลียดที่สุดคือ นางกล้าทำไม่กล้ารับ ทำเป็นร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าเสด็จแม่กับพี่ห้า บอกว่าข้าใส่ร้ายนาง ทำจนข้าถูกเสด็จแม่กับพี่ห้าลงโทษ ผู้หญิงคนนี้ข้านับได้เห็นท่าแท้นางอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วล่ะ ตอนนั้นข้าถึงกับพูดเลยว่า ให้พี่ห้าแต่งงานกับขอทานสักคน ก็ยังดีกว่าแต่งกับนาง สุดท้ายข้าก็ได้อย่างที่ใจหวังแล้ว หยวนชิงหลิงกระแอมไอออกมาทีหนึ่ง นี่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตอนนี้นางเป็นขอทานแล้วน่ะสิ อยู่เหวินหลิงตระหนักว่าคำพูดตัวเองผิดไปเสียแล้ว จึงรีบพูดทันทีว่า ข้าไม่ได้หมายความว่าพี่สะใภ้เป็นขอทานหรอกนะ ข้าแค่ปากไวไปหน่อย พี่สะใภ้อย่าโกรธข้าเลยนะ หยวนชิงหลิงจะไปโกรธเคืองสาวน้อยที่น่ารักแบบนี้ได้อย่างไรกัน จึงพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก อยู่เหวินหลิงถอนหายใจด้วยท่าทางแบบผู้ใหญ่ แล้วพูดด้วยหน้าตาบูดบึ้ง ท่านว่าพี่ห้าของข้าออกจะเป็นคนฉลาด ทำไมตอนแรก เขาถึงได้ถูกผู้หญิงคนนี้หลอกปั่นหัวเล่นได้ง่ายๆเช่นนี้น่ะ หยวนชิงหลิงปลอบใจ อย่าตำหนิพี่ห้าของเจ้าเลยนะ เขาเป็นแค่คนโง่คนหนึ่ง ในหัวของเขามีแต่หญ้าเท่านั้นแหละ อยู่หวนเฮาเพิ่งจะตามหานางเจอและกำลังเดินเข้ามาพอดี ทันได้ยินคำพูดที่นางพูดออกมา จึงถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า เจ้าว่าใครเป็นคนโง่ไม่ทราบ แค่ไม่ทันสนใจครู่เดียว ก็มาคุยเรื่องไม่เป็นเรื่องกับอาหลิงที่นี่แล้ว ช่างวางใจไม่ได้จริงๆ อยู่เหวินหลิงแลบลิ้นน้อยๆ สายตามองหยวนชิงหลิงอย่างเห็นอกเห็นใจแวบหนึ่งพูดว่า พี่ห้า พี่สะใภ้ ข้าไปแล้วนะ พูดจบก็วิ่งเร็วจี๋ราวทาน้ำมันไว้ที่ฝ่าเท้าเลยทีเดียว อยู่เหวินเฮาก้าวเท้าเดินขึ้นไปข้างหน้า เงาร่างสูงใหญ่ปกคลุมทะมึน ท่าทางพร้อมบดขยี้อย่างสมบูรณ์ สีหน้าที่เดิมทีก็เป็นสีเหลืองอ๋อยของเขา เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยความโกรธ ดวงตาของเขาจ้องเขม็งมาที่นาง เจ้าพูดว่าใครเป็นคนโง่หรือ ในหัวของใครเต็มไปด้วยหญ้าหรือ หยวนชิงหลิงยิ้มแย่ๆ ฟังผิดแล้ว ฟังผิด หูของข้าดีอยู่ เจ้าอย่าได้คิดหนี เขาเห็นนางตั้งใจจะหนี จึงยื่นมือข้างหนึ่งออกไปหยุดไว้ แล้วต้อนนางเข้ามุมที่ต้นไม้ใหญ่ๆตรงๆ ด้วยรัศมีอันน่าเกรงขามแบบชายฉกรรจ์ที่แผ่ออกมา ปกคลุมทาบทับเหนือศีรษะ ทำให้หยวนชิงหลิงยากจะหลบซ่อนได้พ้น นางเอื้อมมือออก ลากไล้สัมผัสไปตามแก้มของเขาแล้วพูดเบาๆว่า ท่านอ๋องฟังผิดแล้วล่ะ ข้าน่ะชื่นชมเจ้าอยู่ต่างหาก ในใจข้า ท่านอ๋องช่างสมบูรณ์แบบ ไม่อย่างนั้นแล้ว ข้าคงไม่วางแผนทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้แต่งงานกับท่านหรอก ข้าไม่หลงกลลูกไม้พรรค์นี้ของเจ้า เอามือปลาหมึกของเจ้าออกไปให้พ้น อยู่หวนเฮาแค้นเสียงสั่งอย่างเย็นชา นี่มันน่าโกรธจนแทบบ้าจริงๆแล้ว วันนี้บอกว่าเขาโง่ พรุ่งนี้อาจจะว่าเขาเป็นคนบ้าก็ได้ เขาไม่เคยได้ยินนางพูดถึงเขาในด้านดีๆจากใจจริงเลยสักครั้ง เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับนางบ้างเล็กน้อย แค่เล็กน้อยเอง แต่ว่าช่วงนี้เขายังดีกับนางไม่พออีกหรือ ระวังให้ดีเถอะ คนเราถ้าโลภมาก ลาภมักจะหายไปได้ง่ายๆหรอก ตอนที่ 124 หยวนชิงหลิงเก็บมือกลับ พูดอย่างไม่ค่อยเต็มใจว่า เช่นนั้นเจ้าจะรับลูกไม้ไหนล่ะ ข้าผิดเอง ยังไม่หายโกรธอีกหรือ เจ้าทำผิดแล้วยังจะแสดงท่าทางมั่นอกมั่นใจอย่างนี้อีก ทั้งยังเย่อหยิ่งอวดดีได้ขนาดนี้ด้วยหรือ เจ้ามีท่าทีสำนึกในความผิดหรือไม่ ขอโทษแล้วหรือไม่ ชดใช้ความผิดแล้วหรือไม่ คำถามที่รวมมาเป็นชุดนี้ นับว่ามาจากความรู้สึกอัดอั้นที่ทนเก็บไว้มายาวนานมากแล้วจริงๆ หยวนชิงหลิงก็โกรธมากเช่นกัน ก็แค่พูดว่าเจ้าไปประโยคเดียวเองไม่ใช่หรือ แค่พลั้งปากเฉยๆไม่ได้ตั้งใจเสียหน่อย จะมาตอแยถามเซ้าซี้ไม่เลิกเช่นนี้ เหมือนคนฉลาดเขาทำกันอย่างนั้นหรือ ลับหลังเจ้าก็ใช่ว่าจะพูดถึงข้าในแง่ดีสักกี่มากน้อย จะดีจะชั่วอย่างไร ข้าก็นับว่าเป็นผู้มีพระคุณช่วยเจ้าให้รอด นางหน้าแดง ริมฝีปากเผยอเล็กน้อย ดวงตามืดทะมึน เส้นผมเริ่มยุ่งเหยิง ร่างกายเอียงไปเล็กน้อย ในใจพลันรู้สึกผิด ประโยคที่ว่าเป็นผู้มีพระคุณนั้น นางไม่กล้าพูดออกมาจากปาก จึงเริ่มที่จะหลบสายตาไม่ยอมมองตรงๆ อยู่หวนเฮารู้สึกได้ถึงความโกรธที่พุ่งทะยานขึ้นมากลางศีรษะเขาแล้ว ยังกล้าล้ำเลิกบุญคุณอีกหรือ ช่างไม่รู้กฎเกณฑ์ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างนี้ เขาไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ก้มศีรษะลงไป แล้วกัดเข้าที่ริมฝีปากสีแดงสดที่เผยอเล็กน้อยนั่น ไปเต็มๆคำ แต่เพราะเขาจะตบตีนางไม่ได้อีกต่อไป ความตั้งใจเดิมของเขาคือการลงโทษ แต่ทันทีที่ได้สัมผัสแนบชิดริมฝีปากสีแดงสดนั่น ความอ่อนหวานนุ่มนวลพลันส่งมาถึงจุดสูงสุดของหัวใจ ร่างกายเราถูกแช่แข็ง ในสมองก็พลันว่างเปล่าไปครู่หนึ่ง สมองของหยวนชิงหลิงก็ว่างเปล่าไปทันทีเช่นกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กลีบปากทั้งสี่บดเบียด หยวนชิงหลิงเผยอริมฝีปากล่างอย่างไม่รู้ตัว ใช้ฟันกัดโต้ตอบกลับเบาๆ สองมือยกขึ้นมาแตะที่หน้าอกเขา ใบหน้าร้อนเผา ในสมองว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวอยู่ในช่องอก เสียงดังก้องกัมปนาทราวกับเสียงฟ้าร้อง ลมหายใจของทั้งสองรัวเร็วกระชั้นถี่ ต่างฝ่ายต่างใช้สองมือของกันและกัน โอบกอดกระชับอีกฝ่ายอย่างเหนือการควบคุม นี่ไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวแต่อย่างใด แต่เป็นการเคลื่อนไหวไปตามธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว รวมถึงการที่นางกัดริมฝีปากตอบโต้กลับไปอย่างแผ่วเบานั่นด้วย อยู่เหวินเห้ากดเบียดริมฝีปากลงไปหนักๆ บดขยี้ ฉกฉวยจู่โจมริมฝีปากและฟันที่กระทบกัน ในหัวใจคล้ายเกิดคลื่นอารมณ์พัวพันรัดตึง ลมหายใจที่ประสานเป็นจังหวะ หัวใจที่เต้นโครมครามคล้ายดั่งโลกทั้งใบจะหยุดนิ่งลงในชั่ววินาทีนั้น หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ค่อยๆ เคลื่อนย้ายริมฝีปากไปที่ใบหูของนาง โอบกอดเรือนร่างที่อ่อนปวกเปียก สัมผัสเส้นผมนุ่มสลวยที่ปลิวไสวไปมาด้วยมือของเขา พริบตานั้น บังเกิดความร้อนสายหนึ่งขึ้นมาในช่องท้องช่วงล่างของเขา ซึ่งเป็นความร้อนดั่งไฟที่ไม่อาจควบคุมได้ หยวนชิงหลิงไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้วแม้แต่น้อยนิด ทั้งสมองและร่างกายของนาง คล้ายอยู่ในสภาพขาดออกซิเจนเฉียบพลัน ทำได้เพียงเอนกายลงซบบนหน้าอกเขาอย่างแผ่วเบา ฟังเสียงหัวใจเต้นราวกับกลองศึกนั้น เมื่อสติสัมปชัญญะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา คนก็สงบลงไปได้มากแล้ว ยามที่แยกออกจากกัน บังเกิดบรรยากาศชวนอึดอัดเล็กน้อย ใบหน้าของหยวนชิงหลิงราวกับพระอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังขึ้น มันเป็นสีแดงเจิดจ้า นางไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปมองเขา ได้แต่บิดข้อมือพลางกระซิบเสียงแผ่ว ท่านอ๋องควรไปทำงานได้แล้ว อยู่เหวินเห้าอยู่ในอารมณ์ที่ซับซ้อน มองดูใบหน้าแดงก่ำอันคุ้นเคยของนาง ก้มหน้าลงต่ำ หลบสายตา ดวงตานางสั่นไหวราวกับกวางน้อยที่ตื่นกลัว จากนั้นก็เผ่นโผนทะยานออกไปทันที เกิดความรู้สึกเสียดายที่ต้องแยกออกจากกันเมื่อครู่ อยู่เหวินเห้า ผู้หญิงคนนี้น่ารังเกียจนัก เจ้าจะถูกนางล่อลวงอีกไม่ได้แล้วนะ ทว่าทำไมณช่วงเวลานี้ เจ้าถึงอยากร่วมสัมพันธ์ล้ำลึกกับนางมากถึงเพียงนี้ล่ะ ผ่านไปครู่หนึ่ง เขาก็พูดด้วยน้ำเสียงติดจะหอบๆว่า คืนนี้ข้าจะมารับเจ้า รอข้าล่ะ หยวนชิงหลิงพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง อืม รู้แล้ว เขาหันหน้าไปช้าๆ ทันใดนั้นก็หยุดชะงักไปอีกครั้ง หยวนชิงหลิงช้อนดวงตาที่กลมโตน่าเอ็นดู ซึ่งเคลือบแฝงความสับสนของนาง ขึ้นมองเขาด้วยความประหลาดใจ ไม่รู้ว่าเขาบ่นพึมพำอะไรด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา ตัวคนเดินวกกลับมา คว้าตัวนางไปกอดอย่างเกรี้ยวกราด ก้มหน้าลง ริมฝีปากพลันถูกประทับแนบลงมาอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้ตั้งใจลองลิ้มชิมรสหอมหวานอ่อนละมุนเหมือนครั้งที่แล้ว เขาบดริมฝีปากลงมาอย่างจาบจ้วง มือทั้งสองข้างไต่ขึ้นไปตามแผ่นหลังของนาง กดทับราวกับว่าเขาพยายามจะบีบนางเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับร่างกายของเขา หยวนชิงหลิงรู้สึกร้อนวาบที่ท้องน้อย กระแสความร้อนสายหนึ่งแล่นปราบราวกับแผดเผานางให้มอดไหม้ เขาสอดลิ้นเข้าไปสำรวจในโพรงปากไม่หยุด ฟันของเขาต้อนรับเรียวลิ้นสีชมพูอ่อนของนาง กัดเบาๆ สัมผัสเข้าไปให้ยิ่งใกล้ชิด มือใหญ่ค่อยๆเคลื่อนไปด้านหน้าจากด้านขวาของแผ่นหลัง ค้างอยู่ใต้รักแร้ราวๆ3 วินาที แล้วค่อยๆเคลื่อนย้ายต่อไปข้างหน้า ครอบคลุมสกัดกั้น ควบคุมอย่างอ่อนโยนแผ่วเบา หยวนชิงหลิงสูดลมหายใจลึก ในหัวคล้ายมีระเบิดลูกใหญ่ระเบิดต่อเนื่องไม่หยุด ร่างกายร้อนลวกจากผลของการระเบิดต่อเนื่องนั้น ครั้งนี้ความหมายของเขาชัดเจนมาก แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ปล่อยนางไปในที่สุด ก่อนที่ทั้งสองคนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาก็ปล่อยมือ มองดูนางด้วยสายตาลึกซึ้ง แล้วหันหลังเดินจากไป หยวนชิงหลิงเอนกายพิงลำต้นของต้นไม้ หายใจเข้าลึกๆแบบไม่หยุด แต่ก็ยังไม่สามารถสงบจิตใจลงได้ พระเจ้า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือ ผีหลอกกลางวันแสกๆเหรอ นั่นคืออยู่เหวินเฮานะ คนบ้าคนนั้นไงเล่า หลังจากลูบๆที่หน้าอกและหายใจเข้าลึกๆ นางค่อยๆใช้ต้นไม้พยุงตัวเองให้ยืนขึ้น พอลืมตาขึ้น นางก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในพุ่มไม้เล็กๆที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ใบหน้าของนางซีดเผือก นางแสดงสีหน้าว่าไม่อยากจะเชื่อที่ตาเห็น ทั้งน้ำตาคลอกำมือเป็นหมัดแน่น กระทั่งท่ายืนของนางก็แข็งทื่อ ดูผิดจากเวลาปกติเป็นที่สุด เป็นชูหมิงชุย สองตามองประสานกันและกันกลางอากาศ ความเกลียดชัง ความหึงหวง เชื่อมโยงพัวพันกันไปมาอย่างบ้าคลั่ง ที่ชูหมิงชุยมีคือความเกลียดชัง ส่วนหยวนชิงหลิงคือความรู้สึกกระอักกระอ่วน เรื่องแบบนี้ไม่ควรให้ใครมาเห็นจริงๆนั่นแหละ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นชูหมิงชุยก็ตาม ชูหมิงชุยเป็นฝ่ายเดินเข้ามาช้าๆ น้ำตาของนางถูกกลืนกลับลงไปแล้ว กระทั่งความหึงหวงบนใบหน้าของนาง ก็ยังหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกด้วย นางมายืนอยู่ตรงหน้าหยวนชิงหลิง พลางส่งยิ้มอย่างแสดงความสนิทสนมเต็มที่ ไม่ทันระวังเลยมาเห็นเข้าเสียแล้ว เจ้าอย่าได้ถือสาเลยนะ ศัตรูวางชี้ปลายดาบเข้ามาหาแล้ว ต่อให้เป็นมีดเหล็ก หยวนชิงหลิงก็ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่รอยยิ้มนางในเวลานี้ ช่างทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกใจคอห่อเหี่ยวจริงๆ นางพูดว่า ข้าไม่ถือสาหรอก เจ้าถือสาหรือไม่ล่ะ ฉู่หมิงชุ่ยยกยิ้มอย่างมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ทำไมข้าจะต้องถือสาด้วยล่ะ ข้าออกจะมีความสุขมากเลยเชียว ในที่สุด พี่เฮาก็ได้พบความสุขของตัวเองเสียที ปลอมซะขนาดนี้ หยวนชิงหลิงไม่เชื่อน้ำหน้านางเลยแม้สักกระผีกลิ้น แต่อย่างไรก็ตาม นางยังคงพูดแบบมีลูกเล่นกลับไปอย่างสุภาพว่า ขอบใจนะ ทางที่ดีไม่ควรไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับนางให้มาก เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา เช่นการถูกขัดขวางจากความอาฆาตพยาบาท หรือแผนการร้ายอะไรที่อาจเกิดในระหว่างการรักษา แววตาของชูหมิงชุ่ยขุ่นเคืองเล็กน้อย อันที่จริงข้าเองก็ยังค่อนข้างยอมรับไม่ได้อยู่บ้าง แต่ในความเป็นจริง ข้าก็แต่งงานกับชีอ๋องไปแล้ว ก็สมควรต้องลืมทุกสิ่งที่ควรลืม ไม่เช่นนั้นข้าก็คงใช้ชีวิตต่อไปอย่างเป็นสุขไม่ได้แน่ เจ้าพูดได้ถูกต้องแล้ว เส้นทางที่ข้าเลือกเอง ต่อให้มันยากลำบากแค่ไหน ข้าก็ต้องกัดฟันเดินต่อไปจนสุดทาง พูดจบ นางก็ค้อมตัวคำนับไปทางหยวนชิงหลิง เรื่องที่ตกน้ำไป ข้าขอโทษด้วย เป็นข้าผิดเอง หลังขอโทษเสร็จ นางก็หันหลังจากไปทันที ไม่รอให้หยวนชิงหลิงได้มีโอกาสพูดอะไรออกมา หยวนชิงหลิงกลับรู้สึกประหลาดใจมาก จู่ๆนางก็อ่อนโยนขึ้น จนยากจะยอมรับได้จริงๆ แต่อย่างไรก็ช่างมันเถอะ ขอแค่ฉู่หมิงชุ่ยไม่มาหาเรื่องนางก็พอ นางรับมื้อกลางวันที่จวนหวยอ๋อง องค์หญิงโล่ผิงก็เสด็จมาหลังจากที่ทุกคนกินข้าวกันเสร็จแล้ว วันนั้นที่มาเยี่ยมหวยอ๋อง หยวนชิงหลิงก็เคยได้เห็นองค์หญิงโล่ผิง เวลานั้นองค์หญิงโล่ผิงกับองค์หญิงฉินผิงล้วนอยู่ด้วยกัน องค์หญิงทั้งสองมีความสง่าอย่างยิ่ง หยวนชิงหลิงได้แต่ซ่อนตัวอยู่ข้างลานในเวลานั้น ไม่กล้าแสดงตัวออกมาพบหน้า เมื่อได้เจอกันตรงๆในวันนี้ นางไม่มีหนทางหลบลี้หนีหน้าได้อีกต่อไป ฮองเฮาทรงประสูติพระธิดาทั้งหมด3พระองค์ โอรสอีก2พระองค์ องค์หญิงใหญ่อยู่เหวินจิ้ง ได้รับพระนามว่าองค์หญิงเหวินจิ้ง ราชบุตรเขยนามชิวจง สวามีเกิดในครอบครัวบัณฑิตผู้ผ่านการสอบคัดเลือกในระดับมณฑล เป็นลูกหลานตระกูลเก่าแก่ที่สืบเชื้อสายขุนนางมาช้านาน องค์หญิงสามอยู่เหวินหลี ได้รับพระนามว่าองค์หญิงโล่ผิง ราชบุตรเขยนามชุยหยาง สวามีปัจจุบันทำหน้างานอยู่ที่กรมอาญา องค์หญิงอยู่เหวินฉิน ได้รับพระนามว่าองค์หญิงเหวินฉิน ราชบุตรเขยนามถันหมิงเจียง ดูแลงานในกรมคลัง ตำแหน่งของราชบุตรเขยล้วนเป็นแค่ตำแหน่งลอยๆ ไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรนัก แต่ราชบุตรเขยชุยหยาง พระสวามีขององค์หญิงโล่ผิง กลับมีตำแหน่งเป็นถึงรองเจ้ากรมอาญา เรื่องที่หยวนชิงหลิงวางแผนจับอยู่เหวินเฮ่าครั้งนั้น ไปเกิดขึ้นในจวนองค์หญิงโล่ผิง กลางงานเลี้ยงวันคล้ายวันพระราชสมภพของนางนั่นเอง ดังนั้นองค์หญิงโล่ผิงจึงได้เกลียดชังหยวนชิงหลิงมาจนถึงทุกวันนี้